สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมมหาแหม่งครับผมมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิง ผีเสื้อหนอนกอนะครับผมหนอนกอข้าวนะครับผมหนอนกอสีครีมนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับผมนี่คือตัวของหนอนกอข้าวนะครับผมนี่แหละก็คือแม่พญามันเลยนะครับ ที่มันมาวางไข่ใส่นะครับผมที่มันมาวางไข่ใส่ในนาข้าวแล้วก็ ทำให้ข้าวเราเกิดเป็นหนอนนะครับผมแล้วก็ต้นนั้นโดน ต้นข้าวโดนกินไส้นะครับผมสุดท้ายก็ ข้าวก็ไม่ออกรวงนะครับผมหรือเป็นรวงขาวนั่นเองนะครับผมนี่แหละครับผมคือสาเหตุสำคัญนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะมาวางไข่นะครับ ส่วนนี้มันก็จะมาวางไข่นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายว่าลักษณะ สุดท้ายนะครับผมที่เวลามันวางไข่เสร็จนะครับ แล้ว อาการของต้นข้าวจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวผมพยายามเดินดูในแปลงนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับผมจำหน้าไว้ด้วยครับเรื่องนี้ฮะถ้าใครเจอตัวอย่างนี้นะครับผมนี่เวลามันมาเกาะนะครับผม จะตั้งอย่างนี้นะครับผมนี่ใบข้าวเนาะ นะครับ เวลามันเกาะมันก็จะเกาะในลักษณะของรูปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปีกก็จะทรงตั้งขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมนี่เป็นสามเหลี่ยมดูด้านท้ายนะครับ ดูด้านท้ายนะครับผม ด้านหน้าก็จะส่วนใหญ่ก็จะเข้าที่ปลายนะครับ นะครับมีหนวดด้วยนะครับผม ตัวอาการสาเหตุของหนอนกอนะครับผมอาการสาเหตุของหนอนกอข้าวที่มา กัดกินข้าวของเรานะครับผมท้ายปีกนะครับผมมีจุดสีดำอยู่นะครับ ท้ายปีกจะมีจุดสีดำอยู่1จุดนะครับผมสองฝั่งเลยนะครับผมสองฝั่งของตัวเลยนะครับผม ครับนี่คือ กลุ่มไข่ของหนอนกอข้าวนะครับผม กลุ่มไข่ของหนอนกอข้าวแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่ จะมาวางไข่อยู่บนใบอย่างนี้นะครับผมวางไข่อยู่บนใบอย่างนี้เลย นะฮะแล้วก็จะเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะครับผม กลุ่มนี้นะครับผมถ้ามันฟักเป็นตัวออกมานะครับก็จะหลายร้อยตัวนะครับ200-300 ตัวเลยนะครับ นะเห็นแค่นี้นะครับ ดังนั้นนึงบอกว่า หนอนกอข้าวเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญฮะคิดดูว่าถ้า200-300 ตัวนะฮะหนึ่งต้นข้าวที่โดนกินนะครับ ก็จะประมาณสักตัวถึง2ตัวนะครับแต่ตัวนี้200-300 ตัวนะครับไม่น้อยนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะข้าวเบื้องนี้ก็จะถูกทำลาย เนี่ยนะครับผมข้าวเบื้องนี้ก็จะถูกทำลายถูกกินนะครับผมซึ่งแน่นอนเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะแน่นอนถ้าเจออย่างนี้นี่คือกลุ่มไข่ของหนอนกอข้าวนะครับผม นะครับผมก็ เมื่อมันเป็นตัวหนอนกอข้าวแล้วนะครับ มันก็จะมากัดกินข้าว แล้วก็ปล่อยหนอนให้กินข้าวนะครับแล้วต้นข้าวจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับต้นข้าวก็จะเป็นไส้ เป็นเส้นแหลมๆขึ้นมาแล้วก็เหี่ยวนั่นคือยอดนะครับ พอเหี่ยวปุ๊บยอด ขึ้นยอดปุ๊บเลย นะครับ เนี่ยพอข้าวจะออกรวงนะครับมันก็จะขาว นะครับออกรวงขาวไปเลยแล้วก็ข้าวก็จะเสียไปนะฮะข้าวตอนนี้อยู่ประมาณสัก 40-50 วันนะครับก็จะเป็นลักษณะการอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูเลยครับ ถ้าในแปลงเราเจออาการ แบบที่เห็นนะครับ อันนี้ต้องทำการฉีดพ่น สารป้องกันและกำจัดโดยทันทีนะครับผมอันนี้ตัวคือตัวเป็นหนอนแล้วนะครับเป็นหนอนแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูแม่มันก่อนนะครับแม่ผีเสื้อเนี่ยครับเวลามันเกาะที่ต้นข้าวนะครับสังเกตเห็นไหมฮะ จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ในแปลงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับนี่คือ ผีเสื้อของหนอนม้วนใบนะครับ นี่ครับ เห็นแวบๆๆนะครับ กลางวัน มันจะบ่สู้แดดนะครับ นะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ นะฮะกลางวันมันสิบ่สู้แดดนะครับบินไปแล้วนะครับ อันนี้คือผีเสื้อหนอนม้วนใบนะครับผม นะฮะเมื่อกี้เห็นบินเต็มเลยนะครับ นะฮะนั่นคือผีเสื้อหนอนม้วนใบนะครับ ที่เห็นแวบๆๆนะครับ เพราะว่ากลางวันเขาจะไม่สู้แดดนะครับ พวกนี้มันเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับผม นี่เต็มเลยครับเต็มเลยนะครับ นะฮะ นี่ถ้าแปลงนี้ไม่ทำการฉีดพ่นนะครับก็ เจอทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบเต็มๆนะครับผมเนี่ยนะครับ นะฮะถ้าเราใช้ สารตรงนี้ก็ต้องใช้กลุ่มของยาน็อกแมลงไปด้วยนะครับไม่งั้นก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แปลงนี้ มีการวางไข่ แล้วแน่นอนนะครับผมดังนั้น ต้องทำการฉีดพ่นป้องกันและกำจัดโดยทันทีนะครับก็เป็นห่วง เกษตรกรทุกคนนะครับผมที่เจอภาวะอย่างนี้นะครับผมต้องทำการฉีดพ่นโดยทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวแปลงนี้คุยกับเจ้าของแปลงอีกทีหนึ่งครับว่า เราจะ สามารถฉีดพ่นได้วันไหนนะครับผมซึ่งถ้าอย่างที่ผมเห็นเนาะนะครับทั้งผีเสื้อเอ่ยทั้งเจอหนอนกอเอ่ยนะครับผมทั้งเจอของกลุ่มไข่เอ่ยก็สมควรที่จะทำการฉีดพ่นโดยทันทีนะครับผมเนาะแปลงนี้นะครับผมเดี๋ยวฝากไว้แล้วกันนะครับผมเนาะใครที่เจอปัญหาในลักษณะเช่นนี้นะครับผมเนาะมีทั้งหนอนกอข้าวมีทั้ง กลุ่มไข่ของหนอนกอข้าวมีทั้งผีเสื้อของ หนอนม้วนใบข้าวนะครับวันนี้ก็ ให้ทุกคนนะครับผมอย่าชะล่าใจนะผมทำการฉีดพ่นโดยทันทีนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอฝาก ไว้กับภาพบรรยากาศทุ่งนาอย่างนี้นะครับผมเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับผมเนาะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ